สวัสดีครับเซลโนอีซูซุครับ อึ้งก้นไตพระราม2นะครับ มาอีกแล้ว วันนี้มาจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว Spark เครื่อง 3.0 นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ 190 แรงม้าของเรานะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 628,000 บาทนะฮะ หล่อๆ จัดเต็มพร้อมหลังคานะครับ บอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่เดิมๆนะครับ เรามาดูด้านหน้าก่อนเอียงมาฮะ สำหรับ ด้านหน้านะครับ ไฟตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นตัวท็อป เป็นเกรดตัวท็อปของอีซูซุของเราปี 2024 กระจังหน้าปี 2024 นะครับ ตัวนี้ LED ทั้งโคมนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ชุดไฟหน้านะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ล้อแม็กครับ ล้อแม็ก นะครับ MK นะครับ รู้สึกลายนี้จะเรียกเขากวางนะฮะเขากวาง หล่อๆเลยจัดเซตพร้อมสตัดปรับเกลียวให้ด้วยนะครับ ยาง นะครับทรงแบบนี้นะครับ265 40 R18 นะครับทั้ง4เส้นนะครับ ด้านหลังมาดู ย่อขนาดนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบสายย่อนะครับ ติดต่อเซลล์โน้ตมาได้เลยนะครับโหลดประมาณนี้นะครับ ดัดแหนบด้วยนะครับ กล่องโหลดและดัดแหนบนะครับ6ประมาณ6นิ้วนะครับแหนบหลัง6เลยฮะ หลัง6เลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายนะครับ ไฟท้าย ตัวท็อปจัดให้นะครับ Triple Armor แบบนี้เลย จัดทีเดียวต้องให้สุดนะครับ สำหรับไฟตู้นะครับ เพิ่มให้นะครับ4ดวง หรือจะเอา6ดวงหรือ7ดวงก็ได้นะครับคันนี้ลูกค้าอยากได้4ดวง ก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภายในตู้นะครับ ภายในตู้ เรามี บุไม้อัดให้นะครับ ทั้งหมด4ด้านเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ เพดานด้วยมีไฟเพดานให้เราด้วยนี่อยู่นี่ครับ นี่ มาพร้อมกับชุดกระบะ liner นะครับ ตรงเตงเราเปลี่ยนใหม่เป็นแล้วก็ ตัวนี้ให้ลูกค้าคืนไปตัวนี้เป็นยางกันกระแทกนะครับเราจะใช้เปลี่ยนเป็นแบบสั้นนะครับสำหรับโหลดขนาดนี้นะครับไปแล้วเราไปฟังโปรโมชั่นกันด้านหน้านะครับ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับ เซลโนตจัดโปรโมชั่นพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะเอาแบบนี้เลยนะครับสำหรับเครื่อง 3,000 นะครับ ไฟแท้เบิกศูนย์ไฟท้ายแท้เบิกศูนย์ ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทใช้งบออกรถทั้งหมด 79,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 10,300 นะครับ ประมาณนี้นะครับของเรามีทั้งหมด3สีมีสีขาวเป็นสีบรอนซ์เงินและสีเทาแลมโบนะครับใครสนใจตู้ทึบตู้ซิ่งแบบนี้นะครับ ทักหาเซลโนตได้เลย 0859653536 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ